จิตวิญญาณคืออะไร ก็เป็นคำถามยอดฮิตนะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจโลกภายในนะคะ สำหรับลูกจันทร์จิตวิญญาณคืออะไร ก็อาจจะตอบได้ว่าจิตวิญญาณก็คือเราเนี่ยแหละ ตอบง่ายไหม จิตวิญญาณก็คือเราเนี่ยแหละ แล้วมันเป็นเรายังไง คือสิ่งแรกเราต้องมีมุมมองก่อนว่าตัวเราเนี่ยประกอบด้วยสองส่วน part หลักๆสองส่วน ส่วนแรกก็คือ จิต ที่มาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ มาขับเคลื่อนร่างกายนี้ ส่วนที่สองคือร่างกายนี้ที่มีผัสสะผัสสะก็คือประสาทสัมผัสในการรับรู้นั่นแหละ ที่มีประสาทสัมผัสในการรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ประมวลผลออกมาเป็น ความคิดความรู้สึกความนึกคิดอะไรพวกนี้เนาะซึ่งเราก็อาจจะเรียกว่าวิญญาณก็ได้ ก็เป็นตัวรู้ตัวหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าโลกนี้มันเป็นยังไงเนาะ ฉะนั้นสำหรับลูกจันเองมันก็คือการผสมผสานระหว่างตัวจิตแล้วก็ตัวร่างกายเราที่มันมีประสาทสัมผัสนี่แหละที่จะประมวลผลรับรู้ในสิ่งต่างๆก็ประกอบกันเป็นจิตวิญญาณ ฉะนั้น ในมุมมองของตัวจิตวิญญาณเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็คือตัวเราที่มาแสวงหาประสบการณ์อะไรบางอย่างบนโลกใบนี้ด้วยเป้าหมายอะไรบางอย่างนะ ผ่าน ร่างกายเนี้ยที่จะได้รับประสบการณ์ ด้วยประสาทสัมผัสต่างๆเนาะแล้วก็ประมวลผลเป็นประสบการณ์ให้ตัวจิตเขาได้รับรู้แต่ในขณะเดียวกันตัวจิตเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ เขามีความเพรียวของเขาอะนะดังนั้นเขาอะก็จะเป็นตัวที่ทำให้ตัวเราที่มันเป็นตัว body หรือว่าตัววิญญาณอะไรอย่างเงี้ยตระหนักรู้ถึงความจริงแท้อะไรบางอย่างและในแหละมันก็คือเป็นการมันก็จะเป็นเสียงอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกถึงแบบเอ๊ะมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังตามหาแต่มันอยู่ข้างในแต่ก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่เราก็ต้องไปแสวงหาข้างนอกก่อนเพื่อหาคำตอบแต่สุดท้ายพอเราแสวงหาข้างนอกเสร็จแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรเราก็ต้องกลับมาอยู่ภายใน อะไรแบบนั้น กระบวนการมันก็เป็นโปรเซสอย่างนี้แหละฉะนั้นจิตวิญญาณง่ายๆเลยมันก็คือตัวเราที่กำลังเรียนรู้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยจิตและร่างกายนะคะ